เมื่อท่านไปเข้าฝันน่ะ ตัวดำเลยเนี่ย
อืม
เต็มเนี่ยเลยเนี่ย
โอ้
ท่านก็เลื้อยเลื้อยแล้วหัวท่านน่ะขึ้นห้ามก็จบ แต่เราตีเป็นพญานาคไงเก้า
หนึ่ง ตีเป็นเก้าโอ
ตี 149
้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยังไม่ได้เลย
4 5ต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะ เช้าวันอาทิตย์นะครับโอ้ยคนเยอะมากครับวันนี้ คนเยอะจริงๆ นะเดี๋ยวเราจะ เล็งปู่ให้ดูชัดๆนะครับ วันนี้แดดโอ้ยแดดสะท้อนนะเดี๋ยวตอน บ่ายๆดีกว่ามั้งครับ แดด มันสะท้อนกล้อง คงจะไม่ได้นะเดี๋ยวสักนาทีก็ยังดี โอ้ยเกินได้นะ
นี่อ่ะชัดสุดเลยแม่ ตรงนี้ชัด
ใครเห็นเลขไหนนะพรุ่งนี้นะครับเด้อลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้ตำเรา
มี ป้าก็เห็นมีทุกวันแต่ว่าเขาไม่มีธรรมชาติเขาแต่งสีสัน ไม่ พญาเค็กเนี่ยเขาแต่งสีสันไม่มีสีสวย ไม่ธรรมชาติเรามาเห็นมันเป็นธรรมชาติ
นี่ครับที่เราเห็นเลขตำราวนะ
แต่มันไม่มีคนเข้าไปเนี่ย ป้าเข้าอยู่
เห็นเป็นที่เลขอะไร เห็นเป็นเลขอะไรกันมั่ง ใกล้แล้วนะครับใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาทุกทีแล้ววันนี้23แล้วนะครับ23พฤศจิกาแล้วนะท่านได้เห็นเลขอะไรคอมเมนต์เข้ามาครับ นี่เราก็เข้ามากับ ชาวบ้านนะคนที่จะมาชมบารมีปู่มากันเยอะมากครับ เห็นเลขอะไรกันมั่งนะโค้งก็มาแล้วใกล้สุดท้ายแล้ว ส่วนลำตัวที่เราเห็นเลขขึ้นบ่อยๆนะเดี๋ยวจะพาไปส่องดูครับ นี่ครับเลขที่ขึ้นบ่อยๆนะครับตอนนี้ยัง รวมเป็นเลขอะไรก็ดูเอานะครับ ตำราวด้วยก็ตำราวครับ ถ้าโอกาสตอนเย็นจะได้มาโอ้วันนี้คนจะเยอะคงจะไม่ได้เข้ามานะครับ เพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่นะห้ามร่างทรง ห้ามรำถวายนะครับในข้างในเด็ดขาดนะ หรือยังไงห้ามส่งเสียงดังหรือเปล่าไม่รู้นะ ส่วนมากจะมาแล้วก็มาเปิดลำโพงกันเสียงดังนะแล้วก็ยังไงไม่เข้าใจครับเดี๋ยวเรา ฟังทางเจ้าหน้าที่ทีนะ ถ้าลำไม่เปิดเสียงดังหรือว่าอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ห้ามก่อนนะ ห้ามร่างทรงเข้ามาทรงแล้วก็ห้าม รำถวาย เปิดเสียงดังไว้หรือเปล่าหรือยังไงไม่เข้าใจนะ ก็รอดูครับว่าเจ้าหน้าที่ จะ จัดการยังไงต่อไปส่วนเรานะมาส่องเลข ปู่ให้ดูดีกว่า นะโค้งสุดท้ายหรือยังนะ เดี๋ยวลุ้นกันว่าใครจะเห็นเลขอะไรตัวไหนมั่ง เมื่อวานไม่ได้เข้ามาเลยครับคนเยอะมากจริงๆครับเมื่อวานไม่ได้เข้ามาเลยเข้ามาแต่ช่วงเช้ากับยายที่มารำนะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะประกาศนะครับงดรำนั่นแหละ เราก็เลยมาถ่ายก่อน ช่วงสายมาเจ้าหน้าที่ประกาศบอกงด นะครับทำกิจกรรม ด้านในนะครับทั้งหมดนะยกเว้นถ่ายรูปนะก็นั่งชมบารมี นั่งสมาธิไปนะส่วนอันอื่นงดก่อนนะครับงดก่อนจะ เจ้าหน้าที่จะว่ายังไงต่อเดี๋ยวรอนะครับรอคำสั่งจากเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ก่อน ส่วนนี้งดไปก่อนครับ ส่องไปส่องมาจะเห็นเลขอะไรเนี่ย ขึ้นนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าขึ้นเลขขึ้นยังไงเดี๋ยวเราจะเอามาให้แม่ลงออกมาให้ดูอีกทีครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นเห็นหรือยังครับ83โอ้ย83นี่ออกไปแล้วนะเอาใหม่เอาใหม่ มาเรามาถ่ายบารมีปู่หน้าปู่ให้ดูชัดๆดีกว่านะ สัก3 นาทีครับ พิจารณาดูดีนะครับว่าท่านใดเห็นเลขอะไร คอมเมนต์มาเลยนะครับเผื่อท่านใดคอมเมนต์ เห็นเลขสวยๆแล้วก็เข้าตรงในงวดวันที่1 ธันวานี้ก็ได้โชคกับปู่ไปนะครับ ส่วนเลข96ที่ขึ้นที่เราถ่ายให้ลงเป็นคลิปลาวนะโอ้ผมน่ากลัวว่าจะมา รัฐบาลไทยเหมือนกันนะอย่าทิ้งเด็ดขาดนะ96ครับ968ที่เห็นกันเนาะ เสียดายนะเสียดายถ้าไม่ตามต่อเนี่ย
นะ ที่ใช้รับที่หางขุดอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะนะ
เพ่งดีๆนะเห็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์มาเลยครับเด้อ45ผมเห็นแล้ว ตัวดำข้างล่าง45ผมเห็นให้แล้วนะครับเดี๋ยวเลย45โอ้เห็นทีหลังหรือเปล่าหรือจะออกซ้ำไม่รู้นะ45 79เนี่ย79กับ45นี่คือส่วนข้างที่เห็นชัดที่สุดนะครับ แกจะเปลี่ยนเลขให้ทุกงวดนะ ทุกงวดเลย เหมือนตำเราแกก็เปลี่ยนให้ทุกงวด อยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่โชค ใครถึงก่อนนะถึงจะได้โชคจากปู่ โอ้โหเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้ คนเยอะมากครับคนเยอะมาก คนเยอะมากตอนนี้ เขาเอานำเข้ามาแล้วผมห้ามไม่ทันนะครับผมห้ามไม่ทัน นะ ห้ามไม่ทันครับเอ้าไม่ว่ากัน ก็คงจะ ต้อง ให้นำกลับนะครับ ห้ามอย่างหนึ่งคือห้ามจุดธูปจุดเทียน ที่ประเกิดประกอยไฟนะครับ ดูต่อครับ ดูให้ชัดๆผมเห็น45กับ79เอ้านะใครเห็นเป็นตัวไหนก็ดูเอานะครับผมเห็น45แล้วก็79ชี้บอกก็ มันก็ยังจางๆอยู่ครับ49หรือ45นะตัวดำตรงกลางกล้องเลยครับ ตรงกลางกล้องอ่ะ49หรือ45นะ ตรงดำๆเลยครับดำๆกลางกล้องเลยเดี๋ยวขยายให้ดูครับเนี่ย49ตัวดำนิดๆเล็กๆนะครับ49กับ75 79นี่แหละ79กับ45นะผมเห็นนะจะ อยู่ที่ตานะครับเด้ออยู่ที่ตาท่านใดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่1ธันวานี้นะครับ กับพญาเขกเฮดันที่ ตำบลเขกน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเข้ามาหลายงวดติดแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามทางเพจรัชนีชาแนลแล้วก็ YouTube รัชนีชาแนลนะครับเพื่อ จะได้โชคกับช่องเราเนาะ ท่านใดที่ ศรัทธาในองค์พญาเขกหิรัญนะถ้าถูกก็เดินทางมาแก้บนเองได้นะครับบนอะไรไว้ก็ ต้องมาแก้บนนะอย่างคุณยายเมื่อวานนะ ถูกทั้งบนทั้งล่างนะถูกบาทเดียวแกยังมารำแก้บนให้เอาก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ได้นะ เอามาถวายท่าน
แก้วเข้าไป น้ำมนต์น้ำมนต์ เดี๋ยวมีคนเห็นอีกแล้ว ฝันว่าไงฝันว่าไงแม่
ฝันว่าท่านไปเข้าฝันน่ะตัวดำเลยเนี่ยเต็มเนี่ยเลยเนี่ย
โอ้
ท่านก็เลื้อยเลื้อยแล้วหัวท่านน่ะขึ้นมาลอยบนสะพานเราก็บอกให้คนหนีหนีเดี๋ยวท่านงับไม่งับท่านก็เอาหัวมาขึ้นที่จริงถ้าเราตีหัวเป็น5มันก็จบแต่เราตีเป็นพญานาคไง
ตีเป็น9โอ
ตี 149ไงแล้วเนี่ยมาเมื่อวันพุธ
้
พฤหัสน่ะที่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้ว ท่านก็บอกให้มาอีกรอบนึงเดี๋ยวจะให้ก็เนี่ยมาแต่มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ได้เลขยัง
ไม่บอก
เฮ้ย แต่งวดที่แล้วถ้าไม่ตี9ตีเป็นหัวท่านเนาะเป็นตีเป็น5 เนาะ
ถ้าตีเป็น 5เพราะว่าจริงๆอ่ะต้องตีเป็น5แหละเพราะว่าหัวท่านขึ้นมาเกยท่านน่าเห็นแต่หัวไม่เสียดายหรอก
เสียดาย นิดนึงนิดนึง
ไม่เสียดายเพราะว่า
เราพลาดเอง
แล้ว
ถ้ามันจะถูกมันก็ต้องถูก
เนี่ยงวดนี้ละอ่ะงว
ท่านเหมือนท่านให้มาแหละ
ดนี้กระซิบเบาๆหน่อย
เอ้ยไม่รู้ดิ บอกปู่แล้วมารอบสองเพราะว่าเขาให้มาเนี่ย เขาให้มาแล้วก็มา
ตกลงปู่ยังไม่ไปบอกใช่ไหมนี่
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกโอ้ยยังไงจะได้เนาะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก็ฝันอยู่นี่แหละ
ฝัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ฝัน
แล้วฝันถึงท่านยังงวดนี้
ก็ท่านให้มาก่อน
ให้มาก่อน
ให้มาอีกรอบนึง
โอ้ให้มาเห็นตัวเป็นๆก่อน
เบอร์ไปแล้วเด้อ
ได้เลขอะไรเนาะจะได้รู้นี่
ไม่รู้
ฮะ
เดี๋ยวท่านก็ไปบอกเองอะ เพราะเขาฝันนี่ตัวใหญ่มากเลยนะ แต่เราว่าไม่ใช่พญานาคนะเราว่าเป็นงูดำงูดำใหญ่
งูดำใหญ่
เราไม่ใช่ว่าพญานาค
วันที่มานะเห็น
ครับ
เพราะว่าท่าน
ตรงกลางกลางอะดำ
เน่ ท่านตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยเต็มคลองเต็ม
เต็มคลองนี่เลยนะ
ท่านว่ายแต่มีเต่ามาก่อนทีแรกอ่ะ มีเต่ามาก่อนเต่า มาไหลตามน้ำมาเป็นชั้นเป็นชั้นเราก็ตีเต่า4แล้วตีตัวท่าน9น้ำเนี่ยมัน1
9 1โอ้โห
แล้วก็ 149 เลยแหม
ใส่เลยพลาดเลย
มาหัวเอาหัวมาขึ้น
ไม่พลาดไม่พลาด
ที่จริงอะถ้าตีหัวมันจบไปตอนนั้นแล้ว
เนอะ
เขากลัวเราไม่มาอีกอะ ใช่ไหม
เนาะ เผื่อจะได้เผื่อจะได้
ได้ ไม่เผื่อได้เราได้เลย
เผื่อจะได้ไม่ผมว่าเผื่อผมอาจจะได้ตัวเลขมั่ง
เออ
ไอ้เหี้ย
โปไปแล้วเด้อ
โอเคครับ
เดี๋ยวไปเข้าฝัน
นะเดี๋ยวเดินไปด้วยกันนี่แหละครับเผื่อจะได้บอกเลขหนึ่ง
ปู่เข้าฝัน
ปู่ไปเข้าฝัน
ท่านบอกให้มาอีกรอบนึงมึงวันนั้นมึง
เพิ่งมาวันพุธเอง
กลับไวไป ก็วันนั้นมา4:30แล้วที่เข้ามา
เนี่ย
ออกไปก็โอ้โห
จำไม่ได้
เอาไหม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 
ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลย
4 5 7
<laughs> รู้ยัง
เห็นในมือหน่อย
นี่พี่เห็นเลย
ฮะ
พี่จะไม่ได้เห็นเลย แต่พี่เห็นตัวนี้ตัวเดียว
โอ้459เอาละได้แล้วได้แล้ว
เห็นตัวเดียวเอง
ได้แล้วได้แล้ว459
เขาจะหาสีเขียวนะฮะใครที่ยังไม่ได้ท่อง
459 459ครับ
เตรียมบทนะฮะสีเขียวป้ายไวนิลนะครับสวัสดีครับป้า รับรองแล้วจำนับหน้าได้ให้ฟังอีกนะวันจันทร์นะ วันจันทร์ได้ตามไหมผมไม่กลับพอดีแม่เสียดาย
ไม่ นี่
แต่หวยไทย
ถ้าถูกอะ
หวยไทยหวยไทยอย่างเดียวก็
หวยไทยก็พอแล้ว
มา
โอ้โหแล้วเนาะ
รวยใหญ่แล้ว
ไม่ถึงแน่
หวยไทยอย่างเดียวก็ไม่
เดี๋ยว
รวยใหญ่แล้วนะ
พอใช้แล้ว
เดี๋ยว
ไปหวยลาวหวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอย่างนี้เลยนะต้องหวยไทยอ่ะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
แม่
ฮะ
โอ้ย
ยังไม่ได้
หวยไทยต้องเอาอย่างนี้เลยนะ
หวยไทยก็ใช้เงินไม่หมดแล้วจะไปหวยลาวอีกตาย
นั่งตรงนี้ลูก
คุยคนนี้
459นะครับ459
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพรุ่งนี้เจอกันแม่เฮ้ยไม่ใช่วัน
วันจันทร์ไอ้วันจันทร์อังคาร
วันอังคารนะ
เอา ไปไหนก่อนดีไปลาวก่อนนะ
เวลาก่อน
ไปลาวก่อนแล้วค่อยไปไทย
ไม่เคยเล่นเลยนะหวย
ไม่ลาวไม่ได้เนอะ459เนาะ459โอเค459เอาขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ